เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ช่องสำนักข่าวใหญ่เนี่ยหยิบนะครับเรื่องประเด็นของแมพคอนโดนะครับใน Roblox เนี่ยไปพูดนะคุณผู้ชม เอาจริงแล้วเนี่ยเป็นเรื่องนึงที่ผมรู้สึกแบบเบื่อมากเพราะ มันเป็นข่าวที่พูดมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะเหมือน เรียกว่าหยิบกลับมาเล่าใหม่ หยิบกลับมาเล่าใหม่บ่อยครั้งถ้าใครจำได้ครับครั้งสุดท้ายที่พูดถึงอันเนี้ยคือหน้าของตอนคลิป Today อ่ะ Today news ที่พูดถึงอันนี้ไปคุณผู้ชมพูดถึงประเด็นเรื่องของแมพคอนโดไป แล้วก็มีการเอาเรียกว่า player บางคนนะครับมาสัมภาษณ์ซึ่งสุดท้ายครับโดนด่าเลยครับเพราะว่ากล่าวเกินจริง <laughs> กล่าวเกินจริงมากว่าเฮ้ยมันหาง่ายมากเลยนะโชว์ปุ๊บปับปุ๊บปับ ที่ไหนได้ Discord คือถ้าใครทราบดีครับแมพคอนโดพวกนี้มันหายากนะครับเพราะว่าถ้าคนเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจหาจริงเนี่ยจะหาไม่เจอเว้นแต่ว่าคนเนี่ยจะแบบเป็นพวกแบบ อยากจะดูพวกนี้จริงๆแล้วก็ไปหาชื่อมาอย่างเงี้ยถึงเจอถึงก็ได้ตลอด นั่นแหละคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องนี้ครับถูกหยิบมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งกับด้านของช่องข่าวอย่าง BBC นะครับซึ่งข่าวเนี้ยคือ หลายคนไม่ได้ด่านะเพราะว่าเขามองว่าเออถูกมันก็ถูกแหละแต่ อีกแล้วเหรอ <laughs> พูดอีกแล้วเหรอคือถ้าใครทราบดีครับไอ้เรื่องแมพคอนโดพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องนึงที่ถูกมาหยิบเป็นข่าวนะครับบ่อยมาก เป็นเหมือนกับ ละครจากวงๆอ่ะที่ สักครั้งหนึ่งครับผ่านไปหนึ่งปีต้องหยิบมาเล่าใหม่หรือไปสองปีหยิบมาเล่าใหม่เงี้ยมันหยิบมาเล่าใหม่ซ้ำๆซากๆมันเป็นเหมือนเดิมแมพคอนโดเหมือนเดิมไอ้พวกเนี้ย คือมันไม่ใหม่คุณผู้ชมจนหลายคนที่เห็นข่าวในหน้าของ อาร์ ที ซี เนี่ยถึงกับบอกครับว่ามันจำเป็นด้วยเหรอที่ต้องพูดเรื่องนี้ เพราะมันก็ไม่ได้ใหม่เลยนะคือฟังดูแรงนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่จริงเพราะว่าเราเห็นเรื่องนี้มาเป็นปีแล้วอะถ้าใครที่พิมพ์หาทาง YouTube จะเห็นได้ว่าโห มันก็มีข่าวที่เยอะนะแต่พูดทำไมอะซ้ำๆซากๆมันไม่ได้เป็นอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเพราะมันก็เหมือนเดิมตอนนี้ คือรายละเอียดของข่าวจากทางของ BBC เนี่ยคือถ้าใครอยากดูครับไปดูที่ช่องพี่ออมได้นะครับพี่ออมเนี่ยแกสรุปแล้วนะทั้งเพจเลย <laughs> คือผมก็นั่งไล่อ่านนะนั่งไล่ฟังแต่พี่แกพูดมาคือที่ที่แกแปลเนี่ยคือแปลทั้งเพจนะครับคุณผู้ชมไม่ได้แปลเขาว่าเฮ้ยสรุปมาเฉยแกแปลมาทั้งเพจเลย ใครอยากดูดูได้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ว่าผมจะมาพูดในคลิปนี้พูดถึงเรื่องของประเด็นหนึ่งที่ player หลายคนนะมองว่ามันไม่จำเป็น เออจริงๆตอนแรกผมก็มองว่าเฮ้ยมันใหญ่หรือเปล่าวะพอไปนั่งดูคอมเมนต์นี่โอ้โหชัดเจนนะว่าหลายคนรับมองว่ามันไร้สาระ ไม่ได้ไร้สาระที่ว่าคือไอ้นี่นะแต่ไร้สาระคือมันพูดซ้ำไปแล้วอะพูดไปแล้วอะไอ้ช้างปัญหาเนี่ยครับมันเอ่ยเพียงแค่แมปคอนโด ซึ่งมันเป็น map ที่แน่นอนว่าคุณเนี่ยหาได้ไม่เจอง่ายอยู่แล้วไอ้ map พวกนี้ คือก็อาจจะเจอได้เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยต้องไปตั้งใจหานะครับแต่ว่าถ้าหาจริงๆแล้วเนี่ยคือหาไม่เจอนะคุณผู้ชมถ้าหาแบบเป็นเพียว อืม ปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่เหมือนจะใหญ่ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับมันไม่ได้ใหญ่มากครับเพราะว่า Roblox เนี่ยแกก็ ทำการไล่เคลียร์นะครับทุกโอ้โหทุกวันนะคุณผู้ชม ถ้าใครที่เป็นพวกสายแมพคอนโดจะทราบดีว่าไอ้เกมพวกเนี้ย มันอยู่ได้ครับเพียงแค่ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งอะแล้วก็หายไปแล้ว เพราะ Roblox เนี่ยแกเคลียร์ไวมากแกแบนปุ๊บพับปุ๊บพับเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่โอ้โหดีมากเลยนะคุณผู้ชมผมมองว่ามันดีดีตรงที่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องกังวลใจครับว่ามันจะมีแบบพวกเนี้ยผ่านไปนะครับจน player ทั่วไปเนี่ยไปเจอได้แต่ก็มีโอกาสเจอได้อยู่ดีเพราะว่าเกมพวกนี้มันสร้างมาเยอะจน Roblox เนี่ยแกแบนไม่ทัน คือถ้าใครชอบว่าเฮ้ย Roblox moderation มันห่วยเอาจริงอันนี้มันไม่ได้ห่วยนะคุณผู้ชมอันนี้มันทำแบบว่าทำดีนะเพราะว่าเคลียร์เยอะแต่ที่มันเป็นปัญหาคือพวกนี้มันสร้างไปเรื่อยๆครับแล้วก็ไม่มีวันหมด เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้นไม้อะคุณผู้ชมตัดไปปุ๊บมันก็โตใหม่อยู่ดีอะนั่นแหละไอ้พวกนี้แหละครับมันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเหมือนกันคุณผู้ชม พอมันไม่หายไปง่ายๆเว้นแต่ว่าคนทำจะเลิก อืมเสื้อหน้าของช่องอย่างเกนโกแคทครับแกพูดถึงเรื่องนี้นะคุณผู้ชมมามองว่า ไอ้เรื่องแมพคอนโดพวกเนี้ยข่าวพวกเนี้ยเป็นเรื่องนึงที่มันไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้อะ แต่แกมองว่าควรพูดถึงเกมนี้มากกว่าคือเกมอย่าง MeepCity เออ <laughs> คือแกไม่ได้เกลียดชัง MeepCity นะครับแต่ว่าแกพูดจริงเพราะว่า MeepCity เนี่ยเป็นเกมหนึ่งที่ทุกคนครับเจอได้อยู่แล้วคุณผู้ชมแล้วก็หาง่ายมากมันขึ้นหน้า popular เลยนะประเด็นนะเกมเนี้ยเพราะมันเกมที่ดัง แล้วมันก็มีพวกแมพคอนโดเนี่ยครับไม่ใช่แมพคอนโดดิเป็นเขียนว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ครับคุณผู้ชมที่แอบแฝงครับพวก Slender อยู่ที่มันชอบเล่นสิบแปดบวกกันเนี่ยมีอยู่ภายในเกมคุณผู้ชม เหมือนคอนโดเลย นั่นแหละคือปัญหาใหญ่กว่าซึ่งแน่นอนครับว่าไอ้เรื่องนี้ไม่เคยพูดถึงในข่าวเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเรื่องนึงที่ มันไม่น่าเชื่อว่าสำนักข่าวใหญ่อย่าง BBC หรือว่าพวกหลายช่องข่าวเนี่ยที่เคยพูดถึงแบบคอนโดไปแล้วเนี่ย ไม่เคยพูดถึงอันนี้เลยสักครั้งเดียว เออแปลกดีไหมคุณผู้ชม ปัญหานี้ใน MeepCity นะครับจากที่เกนโกแคทในแกกล่าวไว้นะแกบอกว่าปัญหาเนี้ยมันมีมาเนี่ยห้าปีแล้ว ไม่มีใครเอ่ยถึงเลยสักครั้งเดียวทั้งที่เกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ดังมากเลยนะ ไม่เคยมีใครเอ่ย ไม่เคยมีปัญหาเป็นดราม่าข่าวครับมีแต่แบบคอนโดเนี่ยที่โดนเผยว่ากระแสดังกว่า เอาตามจริงนะคุณผู้ชมไอ้เรื่องประเด็นเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่แปลกมากเพราะว่า แมพคอนโดครับ มันไม่ได้ดังมากนะครับคุณผู้ชมเท่า MeepCity แต่คนพูดถึงกันเยอะมากเพราะมันเด่นชัดมากกว่าแต่พอมาเรื่องของ MeepCity นะครับมันกลายเป็นว่ามันไม่เด่นชัดอะคุณผู้ชมเพราะว่า หลายคนเนี่ยเหมือนจะไม่ได้สนใจครับบอกว่าไม่เห็นจริงๆก็น่าถามนะครับว่าทำไมไม่เห็นในแมป MeepCity แต่ไปเห็นในแมปคอนโด แมปคอนโดเนี่ยหายากกว่านะเพราะต้องหา Discord ด้วยแต่แมป MeepCity เนี่ยครับเข้าเกมปุ๊บเจอเลย ช่องปาร์ตี้ ถ้าใครที่ไม่เชื่อไปหาคลิปผมดูได้ครับไอคลิปที่ผมเล่น MeepCity ไว้ตอนที่ เป็นพวกแบบพวกแบบ Slender อ่ะคุณผู้ชมที่มันสร้างเซิร์ฟกันอ่ะนั่นแหละครับปัญหาเจอง่ายมากคุณเข้าไปปุ๊บคุณเจออ่ะมันมีคนเล่นเยอะด้วยนะประเด็นอ่ะกดไลค์เป็นล้านเนี่ยคุณผู้ชม ซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันควรจะแก้มากแต่ไม่เคยแก้และไม่เคยเป็นข่าว หรือล่าสุดอย่างยอไฮที่ก็น่าพูดถึงเหมือนกันนะเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่เป็นเกมเด็กเล่นเยอะนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมาแต่ก็ไม่เคยพูดถึงเหมือนกันไปพูดแต่แบบคอนโด แมพคอนโดเนี่ยเอาจริงนะมันกลบราศีของพวกไอ้ map ปัญหาที่มันใหญ่กว่าเนี่ยชัดเจนมากนะครับว่ามันกลบได้ดีมากเพราะสำนักข่าวหลายครั้งเนี่ยไม่เคยพูดถึงเลยไอ้พวก map พวกเนี้ย สุดท้ายก็ก็ต่อไปครับพวก map ก็ย่อหายกับ map มิซิตี้ ส่วนหนึ่งเลยคือเป็นปัญหาด้านหน้าของ player ด้วยที่ทำการสร้างนะครับพวก object อย่างพวกเสื้อผ้าเสื้อผ้าแบบแปลกพวกนี้ขึ้นมา ปัญหาส่วนใหญ่ครับตอนนี้นะไม่ได้อยู่ที่แมพคอนโดครับคุณผู้ชมอยู่ที่พวกเสื้อผ้าเนี่ยครับคุณผู้ชม พวกเสื้อผ้าของในเกมพวกนี้หรือว่าเกมต่างๆที่อำนวยครับให้ player เนี่ยสามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างได้คุณผู้ชม เออ สงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมถึงไม่เคยพูดถึงหรือเพราะมองว่าเกมพวกนี้เป็นเกมที่ จุดประสงค์หลักเนี่ยคือไม่ได้ให้ทำอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่า player เนี่ยทำมันเองแต่ถ้าจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาหนึ่งที่ชัดเจนกว่าแมพคอนโดเยอะ ชัดเจนมากสำหรับผมนะคุณผู้ชม คือผมมองนะว่าสิ่งที่กินไอโกแคทเนี่ยแกพูดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จริงมากเพราะว่า เราเห็นข่าวเนี้ยบ่อยมากเลยแต่ไม่เคยพูดถึงเรื่องแมพมิซิตี้สักครั้งเดียว มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกครับคุณผู้ชมนะสำหรับที่ผมคิดไว้ คุณผู้ชมผมไม่ทราบว่าคุณผู้ชมหลายคนจะมองเหมือนผมไหมนะแต่ผมมองว่า แมพคอนโดอ่ะไอ้ข่าวพวกเนี้ย มันพูดไปบ่อยเกินไปแล้วมันก็ไม่ น่าจะเป็นต้องพูดแล้วอะ ควรจะพูดถึง map อื่นมากกว่าที่มีปัญหาจริงๆแบบชัดเจนอย่างเช่นมิซิตี้เป็นต้นอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมที่ผม มองแบบที่กินก็แคปแกมองซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่จริง เออแต่คุณผู้ชมจะมองเหมือนผมไหมนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ